เพราะผืนทะเล คือแหล่งกำเนิดของระบบนิเวศ จุดเริ่มต้นของชีวิต จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมทุ่นลอยน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โครงการติดตั้งระบบต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ชนิดลอยน้ำทะเล Floating Solar on Sea เป็นโครงการโซล่าลอยน้ำทะเลรายแรกในประเทศไทย ขนาดการติดตั้ง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ด้วยการประสานพลังและความเชี่ยวชาญเกิดความร่วมมือของกลุ่มปตท บริษัทปตทจำกัดมหาชนหรือปตท บริษัท พี ที ที Tank Terminal จำกัดหรือ พี ที ที Tank บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี และบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัดหรือ ซี เอช พี พี ผนึกกำลัง สร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตไฟฟ้าเพื่ออนาคต Floating Solar นวัตกรรมทุ่นลอยน้ำสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช้เม็ด High Density Polyethylene Innoplus เอช ดี แปดพันสอง บี ชนิดพิเศษของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน จี ซี ที่ผสมผสานนวัตกรรมสารต้านการยึดเกาะและสะสมของเพรียงทะเล แข็งแรง ทนต่อ ยู วี ยาวนาน ยี่สิบห้า ปี ต่อยอดการริเริ่มนวัตกรรมของปตท โดยนำความเชี่ยวชาญของ ซี เอช พี พี ด้านการออกแบบและผลิตทุ่นลอยน้ำที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้กว่า ยี่สิบห้า ปี และมีการคำนวณระบบยึดโยงที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่น ระดับความสูงของคลื่น ความเร็วลม เพื่อให้การยึดโยงแผงและทุ่นลอยน้ำมีความแข็งแรง พร้อมตอบโจทย์พลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจร ทั้งในรูปแบบ Private พี พี เอ ลูกค้าลงทุนหรือ อี พี ซี ด้วยเทคนิคต้นแบบจาก จี พี เอส ซี มาเสริมศักยภาพให้ ซี เอช พี พี ก้าวสู่การเป็นผู้นำธุรกิจ Floating Solar และเป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายทุ่นลอยน้ำ ทั้งในน้ำจืดและน้ำทะเล นับเป็นการ Synergy ที่นำเอา Innovation และศักยภาพในการทำธุรกิจใน Value Chain ของ Solar Floating มาผสานพลังเพื่อต่อยอดสู่เป้าหมายสำคัญ ด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้า พี ที ที Tank ประหยัดค่าไฟฟ้ากว่า เก้าล้านเจ็ดแสน บาท ตลอดอายุโครงการ ยี่สิบห้า ปี ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าร้อยหก ตัน ตลอดอายุโครงการ ยี่สิบห้า ปี นวัตกรรมผลิตไฟฟ้าส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากฟอสซิล ผนึกกำลังสร้างสรรค์นวัตกรรมโดยกลุ่มปตท สร้างมูลค่าเพิ่ม ขับเคลื่อนธุรกิจและเศรษฐกิจไทย เติบโตอย่างยั่งยืน พี ที ที พี ที ที Tank จี พี เอส ซี จี ซี และ ซี เอช พี พี